สวัสดีครับ กลับมาพบกับ krucom99 สำหรับวันนี้นะครับก็จะมานำเสนอเทคนิคดีๆ อีกหนึ่งอย่างนะครับ ในบางครั้งนะครับ เวลาที่เราค้นหารูปภาพใน Google แล้วเซฟเป็น JPEG ไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เราคลิกขวานะครับ แล้วเลือก Save Image มันจะเป็นเซฟเป็นตระกูล WEBP นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ภาพที่นำไปใช้งานได้ค่อนข้างยากนะครับ มันจะไม่มีให้เลือก JPEG นะครับ ซึ่งวิธีการของเราก็คือบางทีเราต้องไปหาเว็บใหม่ใช่ไหมครับ ซึ่งมันบางทีมันหายากนะฮะเราก็จะมีวิธีการเดี๋ยวปกติแล้วเราจะเซฟ เราจะได้เป็น JPEG แบบนี้ถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าเรามีความจำเป็นต้องเซฟรูปภาพนี้ให้เป็น JPEG เราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ เราต้องหาตัวช่วยนะครับกดไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Save image as นะครับ Save image as type นะแล้วก็ค้นหานะครับมันก็จะเป็นการดึงนะครับส่วนขยายเพิ่มเข้ามา เพื่อที่จะติดตั้งใน Chrome นะ เวลาใช้ก็จะเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็ Save as เลือกเป็น JPEG หรือ PNG ได้เลยนะครับ ก็กดเพิ่มเข้าไป กด Add เข้าไปแบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูที่ภาพเดิมอีกครั้งหนึ่งครับนะครับ คลิกขวาปั๊บนะครับ จะมีเพิ่มเมนูนี้ขึ้นมาครับ Save Image as Type สมมติเราจะเลือกเป็น JPG นะฮะ แล้วก็คลิกได้เลยครับ แล้วก็เห็นไหมครับ เมื่อกี้นี้มันเซฟไม่ได้ แต่ตอนนี้บันทึกได้แล้วนะครับ ก็นี่ฮะเลือกเซฟได้เลยครับเห็นไหมครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ